สวัสดีครับ วันนี้เรามาบ้านเพื่อนนะครับ ที่เขาใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงมากครับ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ใช้ชีวิตแบบธรรมดามากนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมผัสกัน ถ้าคนไหนเข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับนะครับ นี่เขาเลี้ยงวัว วัวนี่วัวขุนนะครับวัวขุน เรียกส่งที่ฟาร์มวัวพลยคำเลี้ยงวัวขุนจะมี number มีอายุมีอะไรหลาย ๆ อย่างครับตัวนี้อ้วนมากกำลังกินเลย เจ้าของก็เพิ่งให้อาหารเพิ่งเสร็จกำลังดีกำลังดี บ้านแบบธรรมดาแบบบ้านสวน เศรษฐกิจพอเพียงใช้ได้เลยกับบุคคลคนนี้ครับ ที่นี่เดี๋ยวเดินเข้าไปดูหลังบ้านครับ มะนาวมะละกอหญ้าเอาไว้ให้วัวครับนี่เกี่ยวแป๊บเดียวเกี่ยวแป๊บเดียวแล้วมาปั่นให้วัวนี่เลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงไก่ แล้วมีวัวฝั่งนู้นนี่เจ้าของอยู่นู่นครับ นี่เจ้าของเขากำลังให้อาหารวัวตัวเมียอยู่ ตัวนั้นตัวผู้เป็นวัวขุนส่งคนอย่างคำก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลพรรคพวกกันเลยครับ <laughs> ส่วนมากจะไปหาถ่ายทำบ้านพรรคพวก แล้วกินเหล้าบ้านพวกเจ๊กตัวนี่ตัวเมียนี่ไหม
เออหกตัว
หกตัว
ตะกี้แป้นแล้วเปลี่ยนเอาว่าผู้ขุนไง
เออ นี่เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ เป็นภาษาผู้ไทย เนี่ยเจ้าของฟาร์มวัวครับ ทักทาย ทักทายชาวเน็ตนะครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชยา
เสี่ยชัยยา คนบ้านนา แต่มีตังค์มินเก็บมากกว่าผมอีก <laughs> อ่ะได้ไป นี่เป็นคนอยู่แบบธรรมดาบ้านเราครับ
เออ
เขาบอกเลี้ยงเล่นๆ เล่นบ่เลี้ยงเล่นๆแล้ววะ
เออปล่อยลงไปปลูกหญ้าปลูกอย่างไปให้มันกิน
เออ
ก็ง่วน
เออโอ้
ก็ง่วงกับหางเฟืองเห็นไหม
เสียคองัว
เออหมูนี่เลี้ยงไว้กินเล่น
เออนี่หมูเดี๋ยวไปดูหมูไว้กินเล่นไว้เวลาพักพวกมา แต่วันนี้เขาจะ ให้เมนูไก่ แต่ปลาก็ได้ครับ ตกปลาได้เนี่ย ตกปลาได้
เอาฮางเฟือง 10 เมตร ฮางเฟือง 10 เมตร
ฮางเฟืองเนาะ มึงเนาะ
เออ คอกงัวตัว 10
อันนี้คอกงัว นี่จะทำขยายไอ้ท่านที่เก็บฟางข้าวนะครับ แล้วก็อันนี้คอกวัวอีกตัวใหม่เนี่ย วัวที่เขาเลี้ยงเป็นตัวเมีย ทุ่งนา ทุ่งนาที่เขามีอยู่
ต้องปลูกหญ้าให้มัน
มันมีความสุขมากครับ ผมอยากมีชีวิตเหมือนเขาจริงๆ เลย อยากเป็น ไม่ต้องทำอะไร วันๆ อยู่กับสัตว์เลี้ยง เห็นป่ะ สัตว์เลี้ยง ชีวิตกับครอบครัวสบายแล้ว
เลี้ยงเอง ไม้พายเอง ทำเอง
ทำเองทุกอย่าง ไม่ต้องจ้างใคร เดี๋ยวดูหมู ดูหมู
เลี้ยงไว้ฆ่ากินเล่น
ดูหมู มีหมูขาวและหมูดำด้วยครับ อ๋อ หมูดำ หมูขาว อ๋อ บริหารจัดการน้ำของฟาร์มเขาครับ ไม่ใช่เชิงฟาร์ม เป็นงานเลี้ยงแบบครอบครัวนะครับ บริหารจัดการน้ำ ถือว่าบริหารดีนะครับ ระบบมีสปริงกงสปริงเกอร์เรียบร้อย มีลิ้นฟ้า มีผลไม้เกือบทุกอย่างครับที่นี่ ทุกอย่างคือแทบจะไม่ได้ซื้อ แทบจะไม่ได้ซื้อเลย เนี่ย เขาเอามะเขือพวง กะพงกะเพรา มะนงมะนาว ส้มโอ มะละกอ มะปราง ไอ้กระท้อนอะไรเงี้ย มีครบ คือทุกอย่างมี เราแทบจะไม่ได้ซื้อเลยครับ ซื้อ ถ้าถามว่าซื้ออะไรไหม ไม่ วันๆ หนึ่งแทบจะไม่ซื้อที่นี่ ไม่มีอะไรที่เราจะซื้อ ไม่มีเรื่องจะเสียเงินเลย แค่อยู่ไปกับธรรมชาติที่มันมีกินทุกอย่างที่เนี่ย ผมว่าโอเคมาก กับชีวิตที่แบบเราพร้อมจะเกษียณเนี่ยเหมาะเลย หรือคนเบื่อแบบในเมือง เบื่อในเมือง เบื่อเมืองกรุงมาอยู่ที่นี่ โอ้โห แบบสุดยอดเลย มาเลี้ยงทำแบบเนี้ย บ้านก็อยู่แบบสบายๆ ครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย แบบเดือดเลยครับ ที่จริงมันจะอร่อยอยู่แล้วครับ แต่โคตรอร่อยเพิ่มนะครับ รู้ไหมคืออะไร แหมมันมีสมุนไพรเข้ามา
ใส่อันเดียว
ดู
หยาบคายมาก
ที่คน ให้ชิมให้ชิมให้ชิม
หยาบคายมาก
มันหยาบ
เพราะว่ามันเป็นไก่ตีที่แพ้แล้ว
ไม่ดูหนังหน้าคนกินก็รู้ว่ามันหยาบ
มึงหยาบคายหรือไก่หยาบคาย
กูหยาบคายอ่ะ ไก่ตีที่แพ้แล้วนะนี่
<laughs>
ชั่วโมงนึงพอดีมันจี
ไก่ได้เริ่มอ่อนไหวแล้ว
แต่คนกินน่ะเริ่มหยาบแต่คนกินน่ะเริ่มหยาบแล้ว
แต่มันแหละยอมคาย นี่เป็นไงครับเป็นไงเนี่ย นี่หากินยากมากครับ คนที่ทำเนี่ย
เชฟมือหนึ่งเชฟมือหนึ่งอีกมือหนึ่งขัดหลังไว้
เชฟคนหนึ่งใช่ไหม นี่
โอ้ดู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 ครับดูครับ
ดู ร้อนร้อนร้อน
ไก่อบ
โอ้โห
ไก่อบสมุนไพรครับผม
โอเคสมุนไพร ถ้าขาดไม่ได้นะครับ ขาดไม่ได้สมุนไพรใบนี้ไม่ได้เลย
นี่ครับสมุนไพรครับ
อ๋อของแท้ของแท้ของแท้
โชว์โชว์
มันยังไม่อยากเปื่อยปานไหนว่าเอาตาเปื่อยอยู่บ่
บออันตัวใดก็กินไปเรื่อยๆตอนนั้นแกอันนั้น
กินเลยกินเลยคนไม่ได้กินเบียร์เอาข้าวมาเฮ้ย
เอาข้าวมาให้หน่อยอ่ะ
เอาข้าวมาให้อัน
จะติบข้าวนี่กินข้าวเหนียวหรือข้าว
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเขากินข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเจ้า
เจ้า โอ้ข้าวเจ้า
ขออนุญาตรับประทาน ข้าวก่อนครับ
ได้มีข้าวเลย
ไม่ใช่รับประทาน
บ้านผมเรียกแดกข้าวก่อนครับ
โอ้ย
ครับวันนี้เรามาบ้านถาวรอำเภอป่าปราก
วันนี้ก็คืออย่าง
จังหวัดนครพนมนะครับเรามาดูฟาร์มตั๊กแตนเล็กๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
นี่
นี่คือลูก ตั๊กแตน ในนี้ได้หลายปานใดครับ ในคอกน้อยนี่
มันผมช้างรวมหมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นออกก่อนกับใส่คอกนั้น
ประมาณเป็นประมาณหมื่นหรือเนาะเป็นหมื่นหรือบ่ บ่ฮอดบ่
เขากินใบไม้
คือตัวนี้ตัวเล็กอยู่นะครับ นี่ อ๋อยังตัวเล็กอยู่ ลงทุนเทื่อแรกหลายปานใดครับนี่
1,500ครับทางเยียงนะ
อ๋อ 1,500บ่
ขีดเดียว
ขีดเดียวขีดละจักบาท
ขีดละพัน
ขีดละพัน อ๋อแต่เจ้ามาเพาะเองเลยบ่
ครับเอาซื้อไข่มาแล้วก็เพาะเอง
อ๋อ
มาปล่อยใส่แหวงไว้เลย
มันไม่ออกไหม
เปิดซิปเบิ่งเลยครับ เปิดซิปเบิ่งเลย
เอา มันไม่กระโดดเหรอ
ไม่ เดี๋ยว
นี่ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กยังไม่โต
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เนี่ย ตัวนี้คอกใหญ่ครับ คอกใหญ่
เริ่มขยายคอกแล้ว
อ๋อ หมายถึงว่าต้องขยายคอกไปเรื่อยๆ เหรอคะ
ครับ
มันก็
มันขึ้นอยู่ที่ไข่ครับ ไข่มันหลาย
อืม
อ๋อ
มันก็กินนั่นพวกหญ้ากับพวกใบไม้เฮาธรรมดาเนี่ยเนาะ
ใบกล้วย ใบกล้วยกับหญ้า
พี่เขากำลังขยายคอกนะครับ ขยายคอกเพิ่ม
ขยายคอกไปเรื่อย
เออ
อันนี้มี
แต่มันก็เลี้ยงง่ายอยู่เนาะ
ตลาดยังบ่ได้หาครับ เพราะว่าของเฮายังบ่มีของ
เออ
ต้อง ถ้าผมเลี้ยง ผมต้องเลี้ยงหลาย มันเลี้ยงน้อย มันเสียเวลา
เออ
ถ้าเลี้ยงต้องเลี้ยงให้อยู่ได้นะ
ครับ ครับ
สามสี่คอกละ 4-5 โลแบบนั้น ไข่มันนะ ตกอยู่ประมาณ ขีดนึงมันจะตกอยู่ประมาณ 3,000 ตัวนี่แหละ ดีนะ
ครับ ครับ
จะไล่เอาหั่นแล้วบัดนี้ กิโลนึงก็น่าจะประมาณ 30,000
อ๋อ 30,000
30,000 ตัว
30,000 ตัวเนาะ กิโลหนึ่ง
ถ้า 3 กิโลก็ประมาณแสนนี่แหละ อ่อนๆ นี่แหละ
ครับ
ขึ้นอยู่ที่เฮาดูแลได้ว่ามัน เออ เพาะได้หลายส่ำใดนะ
ไปซื้อมันใส่ไข่มัน
อยู่มหาชัยครับ ใกล้ๆ
บ่ อ๋อ
บ้าน
มหาชัยเขาก็เลี้ยงเนาะ
เลี้ยงครับ เลี้ยง เขากำลังฮิตเลี้ยง
นานไหมกว่าจะโตน่ะ
อายุบ่ครับ ประมาณเดือนของผม เดือนหนึ่ง เดือน 6 มื้อก็เริ่มไข่เลยนะ
เออ
ไข่เร็วครับผม
เออ
ยอมรับว่าไข่เร็วอยู่ เพราะว่าเดือน 6 มื้อ วันนี้มันก็ 45 มื้อก็เริ่ม
ครับ ครับ
เริ่มตายแล้ว เออ ไข่เริ่มหมดแล้ว
โอ้ บัดมันไข่ให้ เจ้าให้ไข่ใส่ทรายบ่
ครับผม
เออ
ทรายใส่กะละมังใส่หยังก็ได้ครับ แต่มันเป็นทรายนะ
เออ เออ
ทรายมีความชื้นเนี่ยมันก็ไข่แล้ว
ครับ
เนี่ย ป้าพักก่อนเดี๋ยวแล้วจะไปหาให้
<laughs> ไปสวนไปหน้าบ่
สงสัยอยู่ เฮ็ดสวน